โมเดิร์นไนน์ทีวี ร่วมกับ บริษัท Independent Communication Network จำกัด เสนอ คนล่าผี
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนล่าผีของเรานะครับเป็นประจำทุกวันจันทร์และก็วันอังคาร
ครับผม ครับ
ทาง Modern Nine ที วี ครับเที่ยงคืนสิบนาทีเป็นต้นไป
ครับผม
นะฮะแล้วก็แน่นอนนะครับว่าเรามาประจำการกันอยู่ใน Ghost Camp
ฮะ
อย่างนี้เนี่ยเราก็มานอกสถานที่เหมือนเดิม
ครับ
พร้อมกับสถานที่ที่น่ากลัวด้วย
นี่
แล้ววันนี้นอกจากเราสองคนครับพี่บอลฮะ
วันนี้ครับเรามีแขกรับเชิญนะครับเป็นดาราตลก
ครับ
ซึ่งตอนนี้มาทำอัลบั้มแล้วนะครับสวัสดีครับครูมืดครับ
สวัสดีครับหน่อยเชิญยิ้มครับ
สวัสดีครับ พี่หน่อยสวัสดี
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่หน่อยพี่หน่อยเชิญยิ้มครับสวัสดีครับ
เอาทำไมต้องถืออะไรมาไหว้ด้วย
อะ
อะไรฮะเนี่ย
ลูกทุ่ง comedy
อ๋อนี่นี่เป็นอัลบั้มของลุงงอก
อ๋
ครับ
ใช
อ
ร่วมกั่นหกคนครับ
ครับผม
มีใครบ้างพี่
ก็มีนุ้ยเชิญยิ้มประครับเชิญยิ้มโจหลุยเชิญยิ้มหนูเล็กก่อนบ่ายหน่อยเชิญยิ้มแล้วก็พิเชษศรีราชาครับเพลงที่ผมร้องก็มี เป่ากระหม่อมเพลงที่
ร้องยังไง
ที่มันมีท่อนฮุกอนันตปัจชเยอปติเทเทนาอปติยาอปติเทเทคืออปติโทอปติกืดกืดกืด
นี
เป็นคาถาประจำตัว
่ ใช
ครับผ่ม
แต่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยคาถาประจำตัวที่พี่หน่อยท่องประจำ
ครับ
ฮะ
จะช่วยพี่หน่อยได้หรือเปล่า
ครับ
อืม
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
ผมก็ยังไม่รู้ครับ
อ่ะแน่นอนครับว่ามาเยือนใน Ghost Camp คนล่าผีของเรา
ครับ
ฮะ
ถามถึงประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผีวิญญาณก่อนถามความเชื่อก่อนฮะ
เชื่อไหม
ครับ เชื่อครับ
เพราะอะไรถึงเชื่อลุง
ก็เคยเจอมา
เคยเจอมา
ครับเจอมาด้วยกันสองครั้ง
อืม
ครั้งแรก
ครั้งแรกนั้นสมัยอายุประมาณสิบแปด สิบเก้า
อืม
ตอนนั้นผมอยู่วัดคราวนี้ระหว่างทางเดินเข้าวัดเนี่ย มันจะมีทางแยกเยอะ
ครับ
แยกนี้ไปศาลาหนึ่ง
เออ
ตรงมุมนี้คือศาลาสอง
ครับ
ถ้าเลยไปอีกจะเป็นศาลาสามแล้วก็เป็นเมน
อืม
แต่แยกแยกที่ตรงศาลาหนึ่งนะครับที่มองไปเนี่ยมันจะมีบ้านคน แล้วก็จะมีอยู่บ้านหนึ่งก็เป็นบ้านเข้าทรง
ครับ
ผัวเมียเขาจะถือศีลแล้วก็เข้าทรงด้วยจะแต่งนุ่งขาวห่มขาวทั้งผัวทั้งเมียเลยแต่ว่าจะเป็นรูปร่างอ้วน พอดีผมเดินกลับมาผมมองไปตรงศาลาหนึ่ง มันสลัวสลัวมืดๆผมเห็นแต่งชุดขาว
อืม
เฮ้ตามธรรมดาผัวเมียคู่นี้เขาจะนอนสองทุ่มเขาก็นอนแล้ว
ครับ
อันนี้อะไรเที่ยงคืนหรือยังไม่นอน แต่ว่ารูปร่างก็ไม่ได้อ้วน
ครับ
ครับ
กับผอม
อืม
ผอมแล้วก็แต่ผมเห็นด้านหลังนะครับผมจะยาวประมาณครึ่งหลังนะครับผมยาวครึ่งหลังผมก็เพ่งมอง
อุ้ย
อันนั้นผมไม่ได้ทานเครื่องดื่มมึนเมาอะไรเลยนะครับ
ฮะคือสติครบ
ครบ
อืม
ผมก็มองไป เอ๊ะไม่อ้วน หรือจะเป็นญาติเขานี่ผมก็เห็นนะครับเขาแบบหันหลังให้ผมอะ
อืม
เดินหน้าไปแล้วก็ถอยหลังมา
อืม
เดินหน้าไปถอยหลังมาผมก็นึกว่าเอ้ยคนเดินหน้าถอยหลังผมก็มองพยายามเพ่งมอง มองเฮ้ย ไม่มีขา
ไม่มีขาเลยเหรอพี่
ผมก็รู้เลยรู้ทันทีเลยว่า
อ่า
ไม่ใช่คนแน่นะ
อ่า
ต้องเป็นผีแน่เลย
แล้วไม่อยากทำไง
จะทำยังไงอยู่อยู่ไหวแล้วคุณเที่ยงคืนแล้วผมก็วิ่งเลย
อ่า
วิ่งเข้าไปในกุฏิอะ
ครับ
ประตูแทบพังวิ่งตุ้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 งหลวงพี่บอกไปไรไปไรผมไม่มีอะไรแต่เช้าค่อยคุยกันผมก็จีวรดึงมาที่เขาผึ่งไว้อะดึงมาคุมเลยเหงื่อแตกพลั่กเลยนอนแทบไม่หลับอะครับ
อืม ทั้งคืนเลยนอนไม่หลับ
ทั้งคืนครับผม
แล้วอีกวันหนึ่งได้ได้ได้ไปถามไหมฮะได้ไปถามไหม
อ๋อ
ผมก็ถามเขาว่าเออลุงลุงมีญาติมาพักอยู่ที่นี่ไหมเขาบอกไม่มีก็อยู่สองคนมาตั้งนานแล้วเขาก็
อืม
อืม
ไม่มีลูกด้วย
ครับ
อืม
ไม่มีญาติผมก็เอาละโดนแล้ว
ครับ อันนั้นคือครั้งแรกป่ะฮะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกที่เจอ
ครับผม
อายุประมาณสิบแปดสิบเก้า
ใช่ครับ
ครั้งเดียวป่ะฮะ
ผมเจออีกครั้งนึงครับ
อืม
มีเหรอ
ครั้งนั้นเอ่อเริ่มเล่นตลกแล้ว
ฮะ
เริ่มเล่นตลกแล้วตอนนั้นก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าครับก็ไปต่างจังหวัดกับเพื่อนไปธุระพอดีแล้วแม่เพื่อนก็ไปด้วย
ครับ
เออมันเป็น รถกระบะครับแล้วก็มีแคปแล้วข้างหลังเป็นแคลรี่บอย
อืม
คราวนี้เพื่อนขับ แม่เพื่อนนั่งหน้า
ครับ
ผมผมนั่งหลัง
อืม
ก็ขับไประหว่างทางก็ถึง ก็อีกประมาณชั่วโมงก็จะถึงที่ที่จุดหมายแล้วที่จะไปครับไปบ้านญาติเขา ผมก็ไปด้วย นี่วิ่งไปฝนก็ตกหนักครับตกฟ้าก็ผ่าต้นไม้เหมือนจะล้มน่ะต้นไม้เหมือนจะล้มแบบแรงมากครับ วิ่งไปเรื่อยๆคราวนี้สามคนเนี่ยเห็นพร้อมกันหมดเลยครับว่ามีคนอยู่ข้างทางนั่งสั่นเงี้ย
อ่า
อืม
นั่งอย่างเงี้ย
นั่งสั่นอยู่ข้างทางอืม
ครับ แบบเปียกฝนเลย
ครับ
ตอนนี้แม่เพื่อนเขาก็พูดขึ้นมา ผมก็เป็นรู้อยู่แล้วว่าเขาห้ามทักเรื่องพวกนี้
ใช่
แม่เพื่อนเขาปากไวครับ
อืม
บอกเอ้า เห็นไหมเนี่ยคนนั่งตากฝนน่ะไปนั่งตากทำไมเดี๋ยวก็ไม่สบาย
อ่า อ้าว
โอ้
ผมก็จะพูดก็พูดไม่ทันแล้วเขาพูดไปแล้ว
อืม
ก็ไม่คิดอะไรก็คิดว่าเออพุทโธโธพูดร้ายไปดีมานะอย่าให้เกิดอะไรขึ้น
ครับ
สักพักเพื่อนขับไปเพื่อนใจไม่ดีอยู่แล้วครับพอผมบอกว่าอย่าทักนะอะไรเงี้ย
เขาห้ามทัก
ทักเพื่อนก็มองกระจกแล้วก็เฮ้ย
อ่า
เฮ้ยมันก็เบารถเบารถลงกลัวเสียหลักครับก็ไปเรื่อยๆแม่ไม่น่าทักเลยเขาว่าแม่เขาแม่ไม่น่าทักเลย
ครับ
แม่บอกมีอะไรอ่ะเอาขึ้นมาบนรถแล้ว
เฮ้ย ขึ้นมาบนรถเลย
ครับขึ้นมาบนรถแล้วผมก็ จะหันหลังไปมองดีไม่ดี
อืม
กล้ากลัวๆครับ ตัดสินใจก็หันไปมองพร้อมกันเลย
อืม
เหมือนเหมือนเหมือนนับหนึ่งสองสามแล้วมองพร้อมกันนะครับ
พับ
ผมกับ
อ๋อ
กับแม่เพื่อน
ครับ
หันไปโอ้โห
เห็นอะไรที่ภาพที่เห็นคือ
ก็คือที่เราเห็นอยู่นั่งอยู่ข้างทางครับ
จริงเหรอพี่
มานั่งอยู่บนรถ
มานั่งอยู่ท้ายรถตรงแคลรี่บอย โอ้โหแต่
ผู้หญิงผู้ชายพี่ตอนนั้นที่เห็น
น่าจะเป็นผู้ชายครับ
น่าจะเป็นผู้ชาย
ครับแต่นั่ง
นั่งคุดคู้ท่าเดิม
ครับนั่งอย่างนี้ท่า
อุ้ย
เหมือนที่เราเห็นข้างทาง
เออ
ไม่รู้ทำไงก็ท่องนะโมสามจบในใจครับพุทโธโธพูดไล่ไปดีมา เอออย่าแบบว่าเราไม่ได้อย่ามาเบียดเบียนกันเลย
อืม
ถ้าเกิดว่าอยากให้ทำบุญไปให้ก็บอกอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวใส่บาตรไปให้เดี๋ยวเช้าจะใส่บาตรไปให้
โอ้โหถึงขนาดตามเรื่องบนรถเลยเหรอก็เป็นอุทาหรณ์ไว้ครับเวลาขับรถไปไหนตอนกลางค่ำกลางคืนไม่ว่าจะเจออะไรก็แล้วแต่อย่าทัก
ถูกต้อง
ถ้าเจอศาลขับรถไปก็บีบแตร
อ่าทำความเคารพ
ขอทางซะหน่อย
ครับ
ครับ
เออนะครับแล้วก็ด้วยสถานที่วันนี้ที่เรามานั่งกันอยู่ที่นี่
ฮะ
นะครับต้องบอกนะว่าวันนี้สถานที่ของเรานะเป็นตึกฮะ
ครับผม
เป็นตึกหลายชั้นอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งประวัติความเป็นมาของที่นี่น่าสนใจฮะบางคนก็บอกว่าเจ้าของสถานที่แห่งนี้เนี่ยเสียชีวิตที่นี่
เป็นยังไง อืม
บางคนก็บอกว่าเป็นเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางที่ท่านอาจจะไม่ชอบอะไรบางอย่าง
ครับ
ก็เป็นไปได้ถึงถึงทำให้สถานที่แห่งนี้รกร้างลงไป
อืม
เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปพิสูจน์กัน
โอ้
นะฮะถามก่อนนะฮะพี่หน่อยฮะมาถึงตรงนี้แล้วตัวของพี่หน่อยเองรู้สึกยังไงบ้างไหม
ก็รู้สึกหวั่นๆเหมือนกันนะครับก็มีตื่นเต้นบ้างครับ
อืม
ก็กลัวๆอยู่ครับ
ปกติเคยไปที่แบบนี้มาก่อนไหมฮะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยไปด้วย
ฮะผมจะไม่ค่อยชอบไปที่อย่างนี้ครับ
อืมแล้วเคยทำพิธีอะไรที่เคยเชิญเข้ามาเรียกเข้ามาอย่างนี้มาก่อนไหมพี่
ผมไม่มีความสามารถขนาดนั้นนะครับ อย่างในหนังผมเป็นหมอผีใช่ครับผมมีคาถาส่วนตัวมันเป็นคาถาแบบสนุกสนานไป
ครับ
อืม
แต่ว่าถ้าถามว่าผมอยากเจอไหมผมไม่ไม่ค่อยอยากเจอนะครับ
อืม
แต่
แล้วถ้าสมมติวันนี้เจอขึ้นมาล่ะ
อ้าวเจอก็โอเคจับมือเลยจับมือกันเลย
เออ
เอาขอให้เป็นเช่นนั้น
พี่หน่อยพูดอย่างนั้นนะฮะ
อ่า
อันนี้คือคำที่พี่หน่อยพูดนะครับ
ครับ
เราไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ
ครับผม
เอาละครับเดี๋ยวช่วงแรกของเราเราคงจะพักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับคนล่าผีกันต่อครับ
ครับ
ครับผม
เขาว่ากันว่าเหมือนกับมีตัวตายตัวแทน
ครับ อ่า
เอาไปทุกปี
ครับ
พอมีคนเสียชีวิตขึ้นเยอะๆเขาก็เลยต้องมีการกลบ บ่อน้ำเนี่ยทิ้งทั้งหมดวันดีคืนดีเห็นเป็นคน ยืนอยู่บนตึกเนี่ยพี่เต็มตึกเลย เจ็ดแปดคนอ่ะ
โดยที่ในตึกตึกร้างเห็นเจ็บไปคน
เป็นตึกร้าง
ช่วงปรากฏการณ์ผี
ต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่สองของคนล่าผีครับและช่วงนี้ชื่อช่วงว่าปรากฏการณ์ผีนั่นเอง
ครับ อือฮึ
ก่อนที่พี่หน่อยจะเข้าไปณยังสถานที่จริงครับพี่หน่อยต้องทำความรู้จักกับสถานที่
ครับ
พร้อมทั้งประวัติทั้งหมดก่อน
อ่า
นะฮะวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของตึกตึกนี้นะฮะที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมา
ประวัติความเป็นมาเป็นไงพี่แจ๊ค
คือเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นที่โล่งๆ
ครับ
แล้วก็มีเหมือนกับบ่อน้ำรวมอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ตรงตึกนี่นะเป็นบ่อน้ำอือฮึ
ตรงตึกเนี้ยมันเป็นที่โล่งๆหมดเลย
อ่าฮะ
แล้วก็มีบ่อน้ำ
ครับ
ที่เขาขุดขึ้นมาแล้วก็จะมีชาวบ้านแถวเนี้ยฮะมาเล่นน้ำชาวบ้านด้วยเด็กด้วยเห็นเห็นบ่อน้ำอ่ะพี่เรื่องธรรมดาก็มาโดดน้ำเล่น
อืม ใช่ ครับ
ปรากฏว่ามีการเสียชีวิตเกิดขึ้นคือเป็นเด็กจมน้ำตาย แล้วก็ผู้หญิงอีกคนหนึ่งจมน้ำตายเขาว่ากันว่าเหมือนกับมีตัวตายตัวแทน
อ๋อ ครับ อ่า
เอาไปทุกปี
ครับ
พอมีคนเสียชีวิตขึ้นเยอะๆเขาก็เลยต้องมีการกลบ บ่อน้ำเนี่ยทิ้งทั้งหมด คือเอาดินมาถมเสร็จปุ๊บก็มีเหมือนกับนายทุน
อืม ฮะ
มาดู location มาดูที่ตรงนี้ก็เลยมีการสร้างตึกนี้ขึ้นมา
เป็นตึกนี้ขึ้นมา
เป็นตึกนี้เลยเขาบอกว่าสร้างคล่อม
เออ
บ่อน้ำเก่าเลยพี่
โอ
ส้ร้างคล่อมเลยและที่สำคัญคือตอนที่เขาสร้างตึกนี้เนี่ยมันมีต้นโพแล้วเขาเหมือนกับไม่ได้ถอนออกมา
อ่า
ต้นโพอยู่ข้างๆแล้วปล่อยให้ต้นโพนี้มันโตโตโตขึ้นมาเรื่อย
แล้วไม่ทำพิธีให้ดีด้วย
ไม่ทำพิธีไม่บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
ครับ
นะฮะต้นโพที่ขึ้นอยู่ข้างๆบ้านข้างตึกเขาบอกว่าไม่ดีอยู่แล้ว
ใช่
จะเป็นเหมือนกับที่ที่รวมไม่แน่ใจว่าวิญญาณที่ที่จมน้ำอยู่นั้นเนี่ยมาอยู่ในต้นโพหรือเปล่า
ถูกต้อง
เป็นไปได้นะพี่
ถ้าทำดีก็คือดี
ใช่
ใช่ไหมฮะ
นะฮะแล้วหลังจาก
แล้วเสร็จปั๊บ
เสร็จปั๊บก็สร้างตึกนี้ขึ้นมา
อ่าฮะ
ทำเป็นเหมือนกับอ่าบริษัทหล่อคอนกรีตหล่อเสาปูนอะไรพวกนี้ฮะแล้วก็เปิดให้ให้ให้พนักงานเข้ามาสมัครงานมาทำงานกันทำงานไปได้สักพักหนึ่งเขาบอกว่าพนักงานเริ่มมีอาการเสียชีวิตบางคนเขาจะมีเหมือนกับไอ้เครนอะพี่เครนใหญ่ๆเครนเหล็ก
อืม
อ่าฮะ
ที่ไว้สำหรับยกเสาอะ
ครับ
เขาบอกว่าพนักงานทำงานอยู่แล้วเครนมันมันหล่น แล้วทับพนักงาน เสียชีวิตตรงนั้นเลย
อ๋อ
คือบ่อน้ำจำได้ไหมฮะบ่อน้ำคือมีคนตายพอกลบบ่อน้ำไปแล้วปุ๊บก็ยังมีคนตายอีกเขาบอกว่าน่าจะเป็นจุดใกล้ๆจุดเดียวกับที่ที่เคยเป็นบ่อน้ำด้วยที่มีคนงานเสียชีวิตหลายศพบางคนก็เสียชีวิตด้วยเหตุการณ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยพอหลังจากที่พนักงานเริ่มเสียชีวิตเยอะขึ้นเยอะขึ้นเจ้าของผมว่าเขาคงด้วยด้วย
ครับผม อ่า อืม ครับ
ไม่ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวอะพี่มันอยู่ไม่ได้ไง
เออมันไม่ดีอ่ะ
คือพอมีพนักงานตายอะ
ใช
ก็เหมื่อนเดี๋ยวเมาศพเดี๋ยวเมาศพเดี๋ยวเมาศพอยู่นั่น
ตัวตายตัวแทนเขา
ครับ
โอ้โห
บอกแทบทุกปีแทบทุกปีเป็นอย่างเงี้ยเขาเลยต้องปิด ปิดกิจการ
อ่าฮะ
รื้อของออกหมดเสร็จปุ๊บทีนี้ก็กลายเป็นตึกตึกร้าง พอตึกร้างเสร็จปุ๊บก็จะมีเหมือนกับชาวบ้านนะฮะเดินผ่านนั่งรถผ่านเขาบอกวันดีคืนดีเห็นเป็นคน ยืนอยู่บนตึกเนี่ยพี่เต็มตึกเลย
โอ้โห
เจ็ดแปดคนน่ะ
โดยที่ในตึกเป็นตึกร้างเห็นเจ็ดแปดคน
เป็นตึกร้างพวกคนที่ไหนจะมายืนแล้วมายืนเฉยๆ
อืม
คือตึกเนี่ยมันเป็นตึกลักษณะโล่งๆไม่มีกระจก
ครับ
แต่เขาบอกว่าเขามองเห็นคือแสงจันทร์มันส่องเข้าไปเห็นคนเนี่ยยืน เจ็ดแปดคนนะพี่แล้วก็ที่สำคัญคือมีรายการ เป็นรายการผีในอดีต
ครับ
เคยมาถ่ายทำ
อืม
เพื่อนผมก็เคยมาถ่ายทำที่นี่หลังจากที่ถ่ายทำกำลังจะเดินเข้าไปในตัวตึกเนี่ยฮะ
ครับ
ปรากฏว่าอย่างจำต้นโพที่ผมบอกได้ไหม
อ่า
ต้นโพต้นใหญ่เขาบอกว่ากิ่งไม้สดๆพี่บอลพี่หน่อยมันตกลงมา
ใหญ่
เออ
มันฉีกแล้วมันตกลงมาทั้งที่ไม่มีลมไม่มีอะไรเลยนะมันฉีกมันฉีกแล้วตกลงมาเฉียดทีมงานเพื่อนผมไปนิดเดียวเอง
เฮ้ย
คือถ้าอยู่ในจังหวะนั้นอะผมว่าตาย
เนี่ย
โอ
เออ้
ผมว่าตาย
เอาขนาดนี้เลย
ห่างได้ไงอ่ะ
นะเออใช่มันมันหักได้ไงคือมันไม่ใช่กิ่งไม้แห้ง
อืม
ไม่ใช่กิ่งไม้ตายแล้วด้วยเป็นกิ่ง่สดๆมีใบใบโพเนี่ยฮะติดมาด้วยอ่ะ
ใช
โอ้โห
และที่สำคัญมีอีกรายการหนึ่งมาถ่ายเหมือนกัน
ครับ
นะครับระหว่างที่ถ่ายทำกันอยู่ข้างล่าง
เกิดอะไรขึ้นอีกอ่ะ
ข้างบนชั้นที่อยู่เหนือหัวเขามันเป็นพื้นปูนนะ
ฮะ
เขาบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนคนเอากิ่งไม้ใหญ่ๆที่มันมีใบไม้ ติดอยู่ที่กิ่งด้วยฮะ
ครับ
ทุบไปที่พื้น ไม่ใช่แค่ทีเดียวนะพี่เขาบอกเป็นสิบทีอะ ทุบไปแบบปัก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 เป็นสิบทีอะ ทุกคนในกองได้ยินหมด
แล้วได้ขึ้นไปดูไหม ได้ขึ้นไปดูไหมว่าใครเป็นคนฟาด
ไม่มีทีมงานวิ่งขึ้นไปดูปรากฏว่าไม่มีกิ่งไม้
อ่าฮะ
ไม่มีคนอยู่ทางขึ้นมีแค่ทางเดียว
ครับ
คือต้องผ่านบันไดนี้ขึ้นไป
อืม
และอย่างคือมันมีกล้องมีอะไรตั้งอยู่ก็ไม่มี
อืม
ไม่มีการจับได้ว่าเฮ้ยมีมีมีคนแอบขึ้นไปหรือเปล่า ก็เป็นปริศนาเหมือนกันว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
อืม
กับตึกตึกนี้ นี่คือประวัติคร่าวๆพี่ปกติเป็นคนกลัวผีไหมพี่
ก็กลัวนะครับ
กลัวผี
ถ้าเจอกลัวครับแต่ถ้าไม่เจอไม่กลัว
อืม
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 กับคิดว่าสถานที่แบบนี้คิดว่าจะเจอไหม
เจอผมคิดว่าเจอ
เฮ้ยทำไมมั่นใจขนาดนั้นนะพี่
ก็คุณแจ็คพูดซะขนาดนี้ผมว่าต้องเจอ
และที่สำคัญคือวันนี้เนี่ยพี่หน่อยเข้าไปต้องถอดพระออกนะฮะ
ครับผม
พระที่คอไม่
ครับ
ห้ามใส่
อนุญาตให้ใส่เข้าไป
ได้ครับ
นะแต่สบายใจได้คือไม่ได้เข้าไปคนเดียว
ฮะ
อืม
เพราะวันนี้เรามีบัดดี้
โอ
ที่จะพาพี่หน่อยมาร่วมกับพี่หน่อย
้ ครับ
นะฮะเข้าไปด้านในด้วยแต่ไม่รู้ว่าบัดดี้คนนี้เนี่ยเขาช่วยพี่ได้มากน้อยขนาดไหนนะ
ฮะ ไม่รู้เขาจะกลัวผีมากกว่าผมหรือเปล่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะมาแนวไหน
อ๋อ
ครับ
ครับผม
คนเห็นคนกล้าหรือว่าคนกลัว
คนกลัว
อืม
ต้องคอยติดตามกันนะพี่นะ
ครับ
เอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราคงจะมาทำความรู้จักกับบัดดี้ของพี่หน่อยก็แล้วกัน
ครับ
ครับ
ว่าวันนี้เขาจะเป็นใครในช่วงหน้าของคนล่าผีครับ
พอลุกไปปุ๊บป่านก็เจอรองเท้าค่ะพี่วางอยู่ที่ปลายเตียง
อืม
ซึ่งป่านก็ยังไม่สนใจอะไรพี่ป่านก็ลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำคือเก็บรองเท้าให้คือเก็บรองเท้าก็ไปวางไว้หน้าห้องน้ำเพราะว่าที่วางรองเท้าอยู่ตรงนั้นเออพอไปเข้าห้องน้ำเสร็จก็ออกมาเรียบร้อยพี่กำลังจะเข้ามานอนก็เจอรองเท้าอีกแล้ว
เฮ้ย
อ่า
คือรองเท้ามาจากไหนไม่รู้
ช่วงปฏิบัติการล่าผี
กลับเข้ามาสู่คนล่าผีของเราครับในช่วงที่สามช่วงของปฏิบัติการล่าผีนั่นเองครับ
อ้าวแล้วครับ
วันนี้อย่างที่บอกว่าพี่หน่อยไม่ได้เข้าคนเดียวฮะ
มีบัดดี้ให้ลุงหงอกนะครับ
เราจัดมาให้พี่หน่อยเป็นที่เรียบร้อย
ครับ
จัดมาแบบว่าจัดเต็มมาเลยฮะเป็นคนกลัวผีนั่นเองครับ
โอ้ตายแล้ว
ครับผม
โอ้โห
เอาละครับขอต้อนรับนะครับน้องสิรินพัฒน์นักเพิดพันธ์หรือว่าน้องป่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาถามก่อนเลยฮะที่บอกว่าเป็นคนกลัวผีเนี่ยพี่ให้วัดเป็นระดับความกลัว
อืม
มากน้อยขนาดไหนฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพี่น้ำตาคลอแล้วค่ะ
กลัวผีขนาดนั้นเลยเหรอ
กลัวมากค่ะ
กลัวถึงขนาดอย่างเช่นไปต่างจังหวัดไปนอนคนเดียวได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ค่ะ
มันต้องมีพวกเราไปเป็นเพื่อนแล้วอะไรครับ
เออนะไม่รู้เหมือนกันจะช่วยพี่หน่อยได้หรือเปล่านะ
อ่า
อ่ะถามเรื่องของความกล้าความกลัวก่อน
อืม
เชื่อเรื่องพวกนี้มากน้อยขนาดไหนครับเรื่องของผีเนี่ย
ก็เชื่อค่ะ
เชื่อห้าอืมเชื่อเพราะอะไร
เชื่อเพราะ
เชื่อเพราะว่า เออเคยเจอมาด้วยค่ะ
เคยเจอด้วย
อ๋อ
ค่ะ
เอาแล้วฮะอ่าเคยเจอมาด้วยนะ
ค่ะ
เรื่องที่เจอมาเนี่ยนานหรือยัง
อืม
ตอนปีสองได้ค่ะ
ตอนเรียนปีสอง
ใช่ค่ะ
เป็นยังไง
ก็คือว่าวันนั้นนะกลับมานอนที่หอค่ะ คือประมาณหกคนทำกิจกรรมที่มหาลัยเสร็จกลับมานอนที่หอ เพื่อนใหม่คือหลับกันหมดแล้วค่ะคือเหมือนเหนื่อยคือหลับกันหมดแล้วทีนี้ป่านอ่ะกำลังจะลุกไปเข้าห้องน้ำ พอลุกไปปุ๊บป่านก็เจอรองเท้าค่ะพี่วางอยู่ที่ปลายเตียง
อืม
เออรองเท้า
รองเท้าอะไร
รองเท้าส้นสูงค่ะวางอยู่ที่ปลายเตียง
อืม
ซึ่งป่านก็ยังไม่สนใจอะไรพี่ป่านก็ลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำคือเก็บรองเท้าให้คือเก็บรองเท้าก็ไปวางไว้หน้าห้องน้ำเพราะว่าที่วางรองเท้าอยู่ตรงนั้นเออพอไปเข้าห้องน้ำเสร็จก็ออกมาเรียบร้อยพี่กำลังจะเข้ามานอนทีนี้พอนอนเสร็จ มันก็เริ่มมีลมอยู่ที่ขาค่ะ
อืม
เออมีลมอยู่ที่ขาเสร็จ เสร็จแล้วทีเนี้ยพี่ป่านก็เลยแบบเหมือนจะลุกขึ้นมาดึงผ้าห่มให้ปิดเท้าแล้วจะนอนอะไรค่ะ
อืม
แต่ค่ะก็ลุกขึ้นไปปุ๊บก็เจอรองเท้าอีกแล้ว
เฮ้ย
ก็ลุกขึ้นมาป่านก็แบบ อ้าวมาจากไหนก็เมื่อกี้เพิ่งไปเก็บมา
อืม
ก็เลยแบบเอาละเอออะไรเงี้ยก็ปลุกเพื่อนคือไม่มีใครตื่นเลยพี่
อ่า
ไม่มีใครตื่นไม่มีใครสนใจคือเงียบมากคือปานอยู่คนเดียวแล้วทีนี้ก็แบบ เอาไงดีวะอะไรเงี้ยก็เลยแบบคุมโปงนอนเลยค่ะแล้วก็ตอนเช้าตื่นมาตื่นมาถามเพื่อนถามว่า เฮ้ยรองเท้าใครคู่เนี้ยคือคือเอาไปเก็บแล้วนะแล้วทำไมแบบถึงกลับมาที่ตรงนี้อีกอะไรเงี้ยก็บอกไม่มีนะไม่มีรองเท้าเนี่ยคือปานก็บอกเฮ้ยดีๆอย่าเล่นไม่เล่นนะอะไรเงี้ยคือกลัวนะอะไรเงี้ย ก็เลยแบบนั่งนับคนเลยพี่คือในห้องมีหกคนต้องมีรองเท้าหกคู่
อืม
อ้าวถูก
แต่คู่เนี้ยมาจากไหนไม่รู้
อ้าว
อืมคือเพื่อนบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ของกูไม่ใช่ของกูคือไม่มีอ่ะ คือไม่มีของใครทางนั้นพี่พี่บอกว่าเฮ้ยมีใครหยิบติดว่าไม่มีค่ะอืมคือคู่นี้ของใครไม่รู้
เฮ้ย
อืมอยู่ดีมาในห้อง
รองเท้าส้นสูงสีอะไร จำสีได้ไหม
สีน้ำเงินค่ะ
สีน้ำเงิน
ค่ะ
ไม่ใช่ของเพื่อนแน่นอน
ไม่ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นรองเท้าผู้หญิงซึ่งเท้าเล็กมากประมาณสามห้าได้
อ่า
ซึ่งพวกหวานใส่สามเจ็ดกันหมด
เอ้า
แล้วไม่ได้ถามเพื่อนเจ้าของห้องว่ามีใครเคยเจออะไรไหม
ถามค่ะคือเพื่อนป่านอ่ะก็กลับมานอนที่ห้องได้ประมาณอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งได้พี่คือเสร็จแล้วทีเนี้ยเขาก็เริ่มย้ายออก
ครับ
อือฮะเขาบอกว่าเออเนี่ยอยู่ไม่ได้เหมือนกันวันนั้นก็ไม่ได้เจอนะแต่แบบพอเพื่อนกลับไปหรือเหมือนเขาอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยพี่
อืม
ก็เริ่มเจอเสียงน้ำเสียงนู่นนี่คือแบบห้องมันเหมือนมีอะไรผิดปกติอะค่ะประมาณนั้นนะคะ
ครับ
คือก็อยู่ไม่ได้จนเขาต้องย้ายออก
แสดงว่าเจอทีละคนทีละคนค่อยๆหนีทีละคนทีละคน
อื ใช่เขาก็ย้ายออกไปเลย
ใช่
วันนี้จะต้องเข้าไปกับพี่หน่อย
ค่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าผลเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง
ครับผม
แต่ด้วยเวลาของเราครับพี่บอลนะฮะวันนี้เนี่ยไม่ทันจริงๆฮะเวลาหมดซะก่อน
อ้าว แหม ครับผม
แต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าวันพรุ่งนี้ทั้งคู่จะต้องเข้าไปปฏิบัติภารกิจด้านในตั้งแต่ช่วงต้นรายการเลยฮะ
ครับ อือฮึ
เข้าไปอยู่แบบเต็มๆ เข้าไปลองใช้วิธีการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเชื่อ
ครับ
เรื่องของหลักวิทยาศาสตร์
ครับ
นะครับทั้งหมดเราจะไปทดลองกันด้านใน
ครับ
ครับผม
นะฮะเอาละครับวันนี้ก็คงจะหมดเวลา แต่เพียงเท่านี้ก่อน พรุ่งนี้อย่าลืมกลับมาติดตามชมนะครับ ทาง Modern Nine ที วี ของเราแห่งนี้กับคนล่าผีเที่ยงคืนสิบเป็นต้นไปสำหรับท่านไหนที่อยากจะมาร่วมรายการ
ครับ
นะฮะเชิญได้เลยนะครับ เราก็มีช่องทางในการติดต่อไว้ให้ หรือว่ามีสถานที่ที่อยากให้พวกเราไปพิสูจน์กัน
ครับผม
ติดต่อมาได้นะครับที่ ghost mission at live dot com
ครับ
แล้วก็รวมไปถึงทาง Facebook
เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โกสต์มิชชั่น นะครับ
สมัครมาร่วมรายการได้
ครับผม
เอาละครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาพรุ่งนี้กลับมาเจอกันครับเราสี่คนลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
พี่มันเงาอะไรผ่านไม่รู้อ่ะ
ตรงไหน
ซ้ายมือ
ผ่านวุบไปเลยอ่
วุบไปเลยครับ
พี่หน่อยเห็นนะฮะ
ะ
ครับ
ค่อยๆเดินครับเดินเข้าไป
โอ๊ยดับอีกแล้วอ่ะ โอ้ย
ถ้ามีวิญญาณอยู่จริง มีสัมภเวสีอยู่จริงมากระชากกระเป๋าเลย
เฮ้ย
เป็นไร เป็นไร อ๋อ
เชือกหลุดอะพี่แล้วกระเป๋ามันมีคนมาดึงอ่ะ
ถ้ามีจริงขอให้ทุบพื้นตามด้วย
อีกรอบครับ
ถ้ามีจริงขอให้ทุบพื้นตามด้วย